อ่ะก่อนอื่นเลย สวัสดีครับ ขอเสียงโพก้าหน่อย เอาเบบีอยู่ไหนเบบี ขอเสียงภรรยาหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงไบร์ทวินหน่อยครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้
ไม่ได้ตอบบอใช่ไหมครับ โอเค
ได้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของเตนิวอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด สั่นสู่เธอ ให้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป
ดีใจมากเลยครับที่ได้เจอกันสักที2-3 ปีแล้วเนาะ นานมากเลยเนาะ อย่ามีอีกได้ไหมนี่ หมายถึงโลกนะไม่ใช่เราเราอะคงมีเราอะต้องมี
ผมขอตามใจตัวเองครับ
บอกเลยว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันเป็นการสนอง need ส่วนตัวของเราสองคน
โอกาสสุดท้ายที่เรา จะมีโอกาสได้ยืนอยู่ด้วยกัน ที่เราจะร้องเพลงให้ทุกๆคนฟัง มันจะมาอีกเมื่อไหร่ครับ ผมไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันคือวันไหน มันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ได้ครับ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ มันแค่การไปเติบโตครับ เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
รอนานไหมครับ ขอเสียงให้ไบร์ทวินอีกทีได้ไหมครับ
เพลงนี้เป็นเพลง theme song อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีใครเลือกทุกคน
ทุกคนร่วมใจกันเลือก
ร่วมใจกันเลือก
เลือกไม่เอานะฮะ
ใช่
ใช่